สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำปลาแดดเดียวนะคะปลาช่อนแดดเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะหมักไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสหมักไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่นะคะ ทีละถุงทีละถุงที่เห็นนี่ค่ะ ทีละถุงนะคะ แช่ช่องฟิตจะได้ไม่ติดกันนะคะ ค่ะปลาปลาช่อนแดดเดียวนะคะ ตอนนี้ฝนมืดๆแดดเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เราก็ผึ่งเอาไว้นะคะ แช่นานก็ไม่ค่อยดีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทีละถุงทีละถุงนะคะ นี่นะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะเจ็ดตัวค่ะ นี่เราก็จะเอาให้ออกมาดูนะคะ ทีละตัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ คอนโดของเรานะคะ คอนโดตากปลานะคะ คอนโดตากปลานะคะ แต่ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันฝนตกเราก็จะมาผึ่งข้างในบ้านนะคะ ผึ่งในบ้านนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้คอนโดของเรานี่แหละค่ะ คอนโดนะคะ ไว้ตาก ไว้ตากปลาช่อนแดดเดียวนะคะ คอนโดนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ เป็นวันนี้แต่งตัวตามสบายนะคะอากาศมันร้อนนะคะ ก็เลยแต่งตัวตามสบายนะคะ คอนโดของเราก็มีนะคะ ทั้งสามชั้นเลยนะคะ คอนโดตากปลานะคะ เราจะเรียกว่าคอนโดตากปลาค่ะนะคะ เรียกว่าคอนโดตากปลานะคะ อ่าแล้วก็แฝงไว้ข้างในก่อนนะคะ สักพักทำแดดมันมีแดดน้อยๆนะคะ แล้วก็เอาไว้ข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากข้างนอกค่ะ ที่เห็นเห็นนะคะ ไปตากข้างนอกนะคะ เราทำที่ตากนะคะ วันนี้เราก็มาตากปลาอยากอยากกินปลาช่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ชี้ให้ดูเลยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็จะมาตากนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะตากเข้าไปในคอนโดนะคะ ในคอนโดตากปลาของเรานะคะ เราก็จะตากเข้าไปในคอนโดตากปลาค่ะ มันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ อันนี้ตัวแรกเราตากชั้นชั้นบนก่อนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะใส่ให้ดูทีละตัวนะคะ เวลาเราแช่ตู้เย็นเราจะใส่ถุงทีละแผ่นนะคะ เขาก็จะได้ไม่ติดกันนะคะ ไม่ติดนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง เราก็จะแกะนะคะ เวลาเราหมักเสร็จนะคะ เรายังไม่ไปตากนะคะ เราก็ใส่ถุงนะคะ ทีละตัวทีละตัวนะคะ เอาแช่ช่องฟิตนะคะ ปลาเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ปลาไม่ติดกัน นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ ดูคอนโดของเรานะคะ คอนโดตากปลาของเรานะคะ จะตากได้กี่ตัวนะคะ ตากได้กี่ตัวนะคะ นี่เราก็เอามาอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็แกะนี่ค่ะ เวลาเราจำเป็นหมูหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้แบบว่าใส่เป็นถุงแบบนี้แช่ไว้จะได้ไม่ติดกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาเราจะมาใช้หรือจะมา เอ่อ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ น้องหมาเห่านะคะ เพราะว่าเราทาสีบ้านนะคะ มันจะ มันจะติด มันเขาวิ่งไปชนนะคะ สีก็ติดตามตัวนะคะ อ่า คนอื่น ถูก นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ไอ้นี่ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะจะทั้งหมดนี่นะคะ มีเจ็ดตัวนะคะ มีเจ็ดตัวนะคะ ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ จะไปตากดูแดดก่อนนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าฝนตกมานะคะ แต่นี่มันตกไปปอยไม่เป็นไรนะคะ เราตากอยู่ในข้างในบ้านแต่ให้แดดมัน เข้ามานิดหน่อยก็ยังดีนะคะ จะได้ไม่ ไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่านี่เป็นปลาสดนะคะ ปลาสดนะคะ เราซื้อที่ตลาดมานะคะ ให้เขาทำให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งทำเองปลานะคะ ค่ะ วันนี้อ่านี่ตัวนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านบ้านกรุงเทพนะคะ บ้านสุรินทร์เราเพิ่งกลับมานะจากบ้านกรุงเทพนะคะ อันนั้นเราก็ให้จ้างคนดูแลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขาดูแลรอบบ้านญาติพี่น้องนะคะ อันนี้เราก็มาอยู่กรุงเทพนะคะ มาอยู่กรุงเทพนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปลูกทั้งที่นู่นก็ปลูกต้นไม้เยอะมีสวน ที่นี่เราก็ปลูกต้นไม้นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เราเอาออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วจ้ะ นี่นะคะ เราออกมาอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ตัวใหญ่นะคะปลาช่อนนี่ตัวใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณนะคะเจ็ดตัวนี้ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะร้อยกว่าบาท ค่ะร้อยอนุ แหมคนใส่เนี่ยใส่แว่นไม่ถึงตาเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะร่วง นะคะ เห็นมันไอ้น้องหมานี่เห่าจังเลยลูกเอ้ยจะเห่าอะไรนักหนานะคะ นี่แม่กำลังตากปลาอยู่นะจ๊ะลูกๆ นี่ค่ะ กินข้าวแล้วก็ยังเห่านะคะเขา หมาก็ใครมาอยู่หน้าบ้านไม่ได้เขาจะเห่านะคะไล่ก็ธรรมชาติเนาะธรรมชาติของ ลูกหมาลูกหมานะคะเขาจะเป็นนิรักเจ้าของนะคะ อันนี้เราก็จะปิดแล้วนะคะเพราะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคอนโดของเรานะคะคอนโดของเรานะคะ เราก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้เราแต่งตัวตามสบายๆนะคะ ค่ะ มันร้อนจริงๆนะคะ ร้อนมากๆเลยเป็นคนแบบว่าแพ้ร้อนมากนะไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เราพาไปดูใกล้ๆนะคะ พาไปดูปลาใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ อ่าเราได้ เราเราจะตากทั้งหมดสองชั้นนี่นะคะ ก็ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ มันก็ยังครึ้มๆอยู่นะคะ แต่ดูแลใส่แว่น แม่คนใส่แว่นใส่แว่นนอกตา ขำตัวเองนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะอีอีอี นี่นะคะ อ่าเราทันสมัยครับ ใส่แว่นนอกตาเลยครับ นี่นี่นะคะ เราก็ปิดปากนะคะเพราะเพื่อความที่จะป้องกันนะคะเพราะเรา เออเป็นไม่ใช่เป็น คือว่าฝนตกทีไรก็จะแพ้อากาศนะคะไม่เกี่ยวกับโควิดนะคะไม่เกี่ยวเป็นมาแล้วจะเป็นอะไรอีกนะ <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ นี่นะคะ กินข้าวได้นอนหลับสบายๆนะคะอ่านดูนะคะดูคอนโดเราอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เราเปิดประตูแล้วนะคะเปิดประตูคอนโดนะคะให้ดูนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สาธุนะคะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายด้านข้างหลังนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ